สวัสดีนะครับ มาส่งงานนะครับ ตัวนี้เป็นทรงไอค่อม งานไม้มะริดกับงานไม้ประดู่นะครับ ไกกล่องแบบเซฟนกทั้งคู่ ปีกค้างคาว มี สี่สิบห้า กับ ห้าสิบ นะครับ ดูรูปทรงแนวข้างๆ ดูมุมกว้างๆนะครับ ยาวรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ทั้งคู่ จับได้สองแถบนะครับ ซ้ายขวา ลายไม้ค่อนข้างสวยนะครับ ไม้ตัวนี้
ลอง test ยัง
เห็นแล้ว
อ๋อ แล้วก็
อ่าอันนี้แถบซ้ายนะครับ เมื่อกี้แถบขวาจับได้สองแถบ เหมือนกันนะครับ ดูมุมกว้างๆนะครับ ทิ้งปลายนะครับ ปลายราง ตรงนี้ถึงปลายราง สี่สิบฝ่าเซนนะครับ ผมจะเหลือไว้ทุกกระบอก มันมีผลนะครับ ปลายรางเนี่ย กันยางข้ามปลายปืน ส่งลูก หลายๆอย่าง สังเกตได้หลายๆค่ายที่ทำมานานๆจะรู้ ปลายปืนนี่จะเหลือไว้ยาว ส่วนมากก็ สี่สิบ สี่สิบฝ่าเซนนะครับ ของผม สี่สิบฝ่า สี่สอง สี่สาม สี่สิบเซนขึ้นไปอะครับ อย่างน้อยต้องต้องเหลือถึง ถึงปีกจะกว้างก็ต้องถึงครับ สนใจตัวงานเบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สอง สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ช่างติ๊กครับผม อันนี้เป็นทรงไอค่อมนะครับ ขอบคุณลูกค้าทั้งสองท่านนี้นะครับ ส่วนที่สั่งงานมากับผมก็ใจเย็นๆนะครับ ทยอยทำให้ตามคิว ตามคิวไปนะครับ อาจจะช้านิดนึง อาจจะเลยกำหนดที่นัดไว้เล็กน้อยก็ขออภัยนะครับ ขอบคุณครับ